สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับโรคประดงท่านผู้ชม โรคประดงนี้ก็คือเป็นโรคทางผิวหนัง ที่มีอาการคันปวดแสบปวดร้อนและก็มีเม็ดตุ่มขึ้นตามผิวหนังของเราทั่วอวัยวะส่วนต่างๆตามร่างกายของคนเรานะครับ เป็นตุ่ม ผื่นผดผื่นคันนะครับขึ้นตามผิวหนังของเรายังไม่พอท่านผู้ชม ไม่เลือกเพศเลือกวัยไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิงผู้ชายเด็กสตรีผู้สูงวัยนะครับผู้ใหญ่เป็นได้ทั้งนั้นโรคประดง เป็นอาการโรคทางผิวหนังเม็ดผดผื่นคันมีตุ่ม เราจะใช้สมุนไพรที่จะมาบำบัดก็คือมีทั้งกินและก็อาบสมุนไพรที่ว่านี้ก็คือสมุนไพรต้นครูชะงัดนักแล วิธีการกินการใช้เราก็จะมีสองแบบแล้วท่านผู้ชมก็คือกินและก็อาบ ในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับโรคประดง ประดงเลือดประดงลมและน้ำเหลืองเสียมีอาการเม็ดผดผื่นคัน แล้วก็ขึ้นตามผิวหนังของเราเขาเรียกว่าประดงเลือดประดงลมและน้ำเหลืองเสียท่านผู้ชมเราก็จะมาทราบเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับถ้าใช้สดสดสมุนไพรต้นครูเราจะใช้ทั้งห้าคือราก ลำต้นใบกิ่งดอกผลของเขานะครับถ้าสดเราจะใช้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กรัม ถ้าแห้งเราจะใช้ขนาดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กรัมน้ำต้มเราจะใช้ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ลิตรถึง สอง ลิตรในการที่เราจะต้มกินเวลาในการต้มน้ำเดือดเราจะใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีน้ำเดือด เราจะกินขณะอุ่นๆครั้งละประมาณหนึ่งแก้วเช้าหนึ่งแก้ว กลางวันหนึ่งแก้วแล้วก็เย็นหนึ่งแก้วหลังอาหารนะท่านผู้ชมอ้าววิธีที่สองนะครับหลังจากเรากินแล้วนะครับทีนี้เราก็จะอาบนะท่านผู้ชม เราก็จะเตรียมไว้สมุนไพรก็คือเอาทั้งห้าเลยสมุนไพรขู่นะครับเอาสดๆเลยในการที่จะมาต้มอาบเราจะเอาประมาณสัก สามถึงห้ากรัมนะท่านผู้ชมกำมือนะครับ สามถึงห้ากำมือ แล้วก็น้ำต้มเราจะใช้น้ำต้มประมาณ สามถึงห้า ลิตรนะครับในการต้ม หลังจากต้มน้ำเดือดนะครับสักประมาณ ยี่สิบ นาทีเราก็จะมาผสมกับน้ำเย็นธรรมดาแล้วเราก็มาอาบนะท่านผู้ชม นี่ก็คือ ทั้งกินและก็อาบ อาการที่เป็นโรคผื่นคันโรคทางผิวหนังเม็ดปวดผื่นคันมีอาการที่เป็นตุ่มเป็นเม็ดแล้วก็คันปวดแสบปวดร้อน ประดงเลือด ประดงลม และน้ำเหลืองเสียได้อย่างชะงัดนักแหล่สมุนไพรครู กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพรครู แก้โรคประดง ประดงเลือดประดงลม เม็ดผดผื่นคัน ขึ้นตามผิวหนังและก็มีตุ่ม อาการปวดแสบปวดร้อน ประดงเลือด ประดงลม น้ำเหลืองเสียได้อย่างชะงัดนักแหล่สิบอกให้